แล้วนี่คือทำไงเนี่ยกระโดดข้ามไป อ่ะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วติดกำโอ้ยแล้วติดกำแพงลาวาอืม เอาไง อุ้ยกระโดดกลับกระโดดกลับ โอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่กล้าไปเลยว่ะชิบหายละ ย้อนกลับไป ย้อนกลับได้ไหมโอ้ย้อนกลับไม่ได้ด้วย เฮ้ยกูตายอ๋อ ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะเออฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง หลายๆคนนะครับผมยกให้ map นี้เนี่ยเป็น map ที่ยากที่สุดในโลกเลยทุกคนนะครับผมมันยากขนาดไหนกันเชียววะอืม และนี่ก็คือครับ map ที่มีชื่อว่า I Wanna Test the Game วงเล็บ Beta Test นะทุกคนนะครับมันจะยากขนาดไหนนะครับเห็นหลายคนบอกว่ามันยากมากๆเลยพี่โอ้ก็อยากรู้จริงๆเลยว่ามันยากขนาดไหนเออถ้าอยากรู้แล้วมันเป็นยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับงั้นลุยกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมมาเราเริ่มกันแล้วนะอันนี้คือหน้าจุดเริ่มต้นใช่ไหม สวัสดี เฮ้ยคนเข้าไปแล้วหายไปด้วยว่ะ อ๋อเพื่อกันลอกลายแบบนี้ใช่ไหม โอ้นี่ไงเข้าไปแล้วหายจริงด้วย นะครับ โอ้โหแล้วเข้าไปคือได้ยินเสียงอุสอัสอุสอัสเราควรที่จะกระโดดข้ามสิ่งนี้ไปหรือเปล่า อยู่ๆมันกระโดดขึ้นมาได้อืม ในจุดๆนี้เองเรานึกขึ้นได้ว่าเราต้องกระโดดข้าง หุยเอาว่า อันแน่ อุ้ยอย่างนี้คือเรากระโดดขึ้นแบบไปเรื่อยๆได้เลยนี่เฮ้ยกระจอกว่ะ มึงอย่ามีเลื่อนมาอีกนะไอเวน เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว เพิ่งเคลียร์ไปอันเก่าเมื่อกี้นี้เจออันใหม่เลยโอ้โหเป็นคอมโบคอมจอยเลย เฮ้ยยังมีซ้ำอีกเหรอ เอางี้ทุกคน เรามาวางแผนกันก่อน ถ้าเราผ่านไอ้จุดตรงเลื่อนนี้แผ่นเลื่อนนี้ไปได้นะไอ้ปืนใหญ่มันจะโผล่ขึ้นมาใช่ไหมให้เรากระโดดเหมือนเดิมว่ะ อันนี้อันนี้คิดว่านะอันนี้คิดว่านะให้มันเหมือนแบบ step เก่าป่ะที่มันกระโดดข้ามแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยให้มันถูกจังหวะเว้ยทุกคนเออเราถึงจะได้รอดนะครับ เลื่อน สวยอุ้ยนี่รอกระโดด เอออุ้ย ไม่ยากอย่างที่คิด โอ้โหไม่เลื่อนแล้วใช่ไหม yes โอ้โหกว่าจะรอด save ก่อน เพื่อชีวิตและทรัพย์สิน และนี่คือทำไงเนี่ยกระโดดข้ามไป อ่ะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วติดกำโอ้ยแล้วติดกำแพงลาวาอืม เอาไง อุ้ยกระโดดกลับกระโดดกลับ โอ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยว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  เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ยไม่กล้าไปเลยว่ะชิบหายละ ย้อนกลับไป ย้อนกลับได้ไหมโอ้ย้อนกลับไม่ได้ด้วย เฮ้ยกูตายอ๋อ โหโอเคเราห้ามโดนอีตัวนั้นนะฮะ โอ้โห เรามาเรียบเรียงกันก่อนนะแล้วกระโดดข้ามนี้ไป นะครับแล้วก็กระโดดไปทางนี้ บล็อกลาวามันก็จะมากันเราใช่ไหมแล้วก็ไอ้นี่มันจะมาดันจนสุดจนปิดทางนี้เพื่อไม่ให้เราไปทางนี้แล้ว เพราะฉะนั้นตอนเรากระโดดข้ามไปนะครับห้ามเหยียบไอ้บล็อกนี้ด้วยไอ้บล็อกนี้มันจะพังเป็นไอ้ The Menu C the Baby อะไรไม่รู้อะฮะแล้วก็ นะครับเราก็ต้องกระโดดข้ามไปตรงนี้เลยนะครับผมทุกคน มาเรียบเรียงละมา โอเค กระโดด หมดกันที่กูวางแผนมา หมดกันที่กูวางแผนมา โอ้
Two hours later.
เรายังไม่ยอมแพ้ สวยแล้วจุดๆนี้เอง เออ สวยครับ โอ้โห โอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว แม่ครับต่อไปด่านที่สามด่านที่สามคือ โอ้เราต้องยิงเหรอ หรือว่าไง นี่แน่ เออ เออ เออเฮ้ยอะไรอะมันยิงไม่ตาย โอ้ยมันกระเถิบมา เฮ้ย ยากจัง นี่นะตาย กระจอก อันนี้แน่ เออตายหน่อย เฮ้ยกูยังไม่ทันทำอะไรเอ้า โอ้เราก็ต้องได้ยิงใหม่อะนะ เฮ้ย กูยังไม่ดันได้โดนแผ่นลาวาเลย โอเค ระวังให้ดีครับ เฮ้ย กูยังไม่พ้นจุดนี้เลย อุ้ย เราสามารถชาร์จเป็นลูกใหญ่ๆ แล้วก็ยิงใส่ได้เหรอ โคตรเจ๋งเลย โอ้ย โอ้ย ยากเทล่า เป็นยังไงกันบ้างครับทุกๆคนครับ ถ้าหากน้องๆชื่นชอบยังไงเนี่ยเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมไปจิ้มไปตำกันเล่นกันได้เลยครับทุกคน ลิงก์จะอยู่ด้านล่างเลยทุกคนนะครับผมนะ ก็บอกได้เลยว่าเล่นมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วก็คือแบบไม่มีวี่แววว่าจะชนะเลยนะทุกคน <laughs> อุ้ยมันยากจริงๆเลยทุกคนแค่แบบอีแผ่นโง่ๆนี้พี่ยังไม่พลาดเลย เอ้ยพี่ยังไม่ผ่านเลยทุกคนนะครับสำหรับเกม I Wanna Test the Game นะครับผม Beta Test เนี่ยนะครับก็ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนนะ ถ้าใครชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อเสื้อพี่นะครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ กูจะไม่กลับมาเล่นเกมนี้อีกแล้วไอเวน